สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด Magic Block เกาะลอยฟ้าใน อี พี ที่ สี่ กันต่อนะคะ ก็วันนี้เราจะไปสำรวจเกาะไหนกันต่อนั้นถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยจ้า ฮะ เห็นนะฮันแน่ไอ้เจ้าโจรใจซ้ำเห็นนะว่าเอาเพชรออกมา
ฮะ เฮ้ยโจรปล้นใจอ้อมนะหากเรา
อ่ะเดี๋ยวเอ้ยกองไว้ฐานนั้นแหละในกล่องอะ
โอ้ไม่
ก็วันนี้นะพี่เคน เราจะต้องไปเกาะอื่นกันต่อแล้ว
<laughs> ว้าวแล้วเกาะต่อไปของเรามีอะไรบ้างวะเนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นเกาะเมซานะ นั่นไงพี่เคนอยู่บนหัวเราถึงแล้ว
โอ้ยแต่มัน สูงจังเลย
เอ้ยไม่สูงหรอกนะเดี๋ยวเขาขึ้นไปดูก่อน
อ่ะวิธีนี้ก็เนี่ย
อันน่าเดี๋ยวเอาน้ำส่งมา
<laughs> โอ้ไม่ไม่เป็นไรนะอ้อมไม่ต้องส่งนะ เดี๋ยวพี่เคนไปปลูกผักรอดีกว่าเนี่ย
<laughs> อ๋อจริงๆด้วยมันเป็นรางรถไฟเก่า
ฮะมีของดีเหรอ
มันก็จะมีแต่พวกทองนั่นแหละ
โอ้จริงดิเดี๋ยวตามขึ้นไปหน่อย
นี่ไง อ่ะเอากล่องมาฝาก
อ่าอะไรเนี่ยโอ้โหเกือบโดนหัวเลยหัวเกือบแตกนะโอ้
<laughs>
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยเฉียวหัวไปนิดเดียวเองอะ
นี่มันรถรางเปล่านี่นะไม่เห็นมีของเลยอ่ะวู
เอ้ยเข้าของมาหมดแล้ว
โอ้แม่
ก็เดี๋ยวแล้วนะคะ เอาต้นกระบองเพชรกลับไปด้วยดีกว่าเนาะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีกระบองเพชร เอากลับไปด้วยดีกว่า กลับไปให้หมด
เป็นไงบ้างครับมันหนุกป่ะ
เฮ้ย เจอ magic block กับพี่เคน อยู่ตรงนี้เอง
ว้าว
เฮ้ยทางรถไฟมันมีอะไรหรอ มีพวกแร่ทองเนาะ โอเค แต่ว่าที่เกาะของเรานะคะ เกาะแร่เนี่ยมันก็มีทองเยอะอยู่แล้วนะโอเคทางนั้นเราไม่เอาดีกว่าเนาะ
โอ้ยเนี่ยมันล้นเต็มกล่องไปหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าไปทำอะไรอ่ะ
อันน่าเก็บไว้กันนะ มา เรามาตอกบล็อกกันต่อดีกว่า โอ้โห ทรายล้วนๆ <laughs> เอ้ย มีแต่บล็อกทรายอ่ะ
ใส่ล้วนๆไม่มีเกลือผสมเลย
ไม่เป็นไร ทรายไปใช้ประโยชน์ได้ เก็บเก็บไปก่อน อุ๊ย เกาะไม่ spawn แล้ว
เย้ยาฮูพี่เคนไม่ขึ้นไปแล้วนะ <laughs> มาลงมาลงมา
น่าจะเป็นพวกเกาะน้ำแข็งปะ
ไหนไปดูดิฮะอ้อมฝั่งนู้นไงโอ้โหเกาะเอลซ่า
อ๋อ เกาะน้ำแข็งจริงๆเลยอ่ะ เกาะภูเขาน้ำแข็งโอเค
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปดูนะ มันน่าจะมีแบบตัวอะไรอยู่ปะ หรือว่ามีสมบัติอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เฮ้ยอ้อมอาจจะมีเยติยักษ์ก็ได้นะ
มันไม่มีหรอกพี่เคน อย่างมากมันก็มีพวกแบบว่าหมีขาวหรือว่าไม่ก็
อ้าวเหรอ
snowman อะ
โอ้โหขึ้นทางนี้อ่ะเนี่ย <laughs> ตกนรกอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาทางลัดนะ มาทางนี้ดีกว่าใกล้สุดละพี่เคน
โอเคโอเคไปเลยไปเลย
มันเป็นทางที่สะดวกที่สุดแล้วล่ะ เราน่าจะไปกันทางนี้ดีกว่านะ
ไหนไปดูดิ ว่าแต่ว่าข้างบนมันจะมีอะไรกันนะ
ที่แน่ๆมีน้ำแข็ง
<laughs> น่าดิโอ้ยกำลังอยากกินน้ำแข็งใสเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เอ้ยไม่น่าจะมีสมบัติก็ได้นะ
เดี๋ยวไปดูดี
เราต้องลองไปเก็บสมบัติทีละเกาะดูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ซ้ำเมื่อเกาะที่แล้วว่ะดิ
เฮ้ยไม่เหมือนกันไม่ใช่หรอ
ไหนไปลองดูไปลองดูเกาะที่แล้วมีคุณหมีนะเกาะนี้จะมีอะไร
อันนี้มันเป็นภูเขาน้ำแข็งนะ
เฮ้ยเกาะนี้มีคุณ snowman อ้อม
อ๋อ คุณ snowman ไหนดิ
สวัสดีครับ
คุณ snowman ซ่อนสมบัติไว้ที่ไหน ออกมาให้หมด
ไม่เห็นมีเลยอยู่ไหนอะ
ไอ้นี่คือการ loot ของ
เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างล่างด้วยอะ
ให้เห็นในลางๆ ลงมาดูดิ
ไปดูดิ
เฮ้ย มันมีแบบว่ากล่องพี่เคนกล่องไม้
เฮ้ยแต่ว่ามันลึกมากเลยนะอ้อมระวังตายนะ
อันน่าถึงแล้วได้กล่องสมบัติพี่เคน
เย้ยฮู
มันจะมีอะไรอ่ะอ๋อมีเพชร
้
เฮ้ย แต่ว่าเรามีเกาะแร่แล้วนี่นะ ไม่เป็นไรเก็บมาก่อน อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปตอกใช่ปะ แล้วก็รองเท้า enchant
โอ้ว้าวจริงนี่โอ้ไม่ใช่ให้พี่เคนได้นะ
เขามีแบบว่าของมาฝากพี่เคนด้วยนะ
ฮะอะไรเหรอ
รองเท้า enchant ไง
โอ้ว้าวดีใจจุงทำไมวันนี้ใจดีจัง
ของเก่าของเขานะ
อ่ะ <laughs> ใจร้ายอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาบริจาคให้คู่หนึ่งเอาปะ
โอ้แม่ไม่เอาจะเอา diamond นะ
อ่ะตอกไปตอกไป
อ่าน้ำท่วมน้ำท่วมโอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ snowman ไปแล้ว
เอา ไปละลาโลกไปอีกคนนึงละ
โอ้ไม่
โอเคเราจะตอกต่อนะจนกว่าเกาะใหม่จะ spawn ดีปะ
เอาเลยเอาเลยดูดิเกาะต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ
ไม่รู้อ่ะต้องค่อยๆตอกเฮ้ยเกาะเห็ด
โอ้ว้าวเกาะเห็ดเหรอ
เกาะวัวเห็ด
เอ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็มีซุปกินแล้วว่าดี
เราจะมีซุปเห็ดกินกันแล้ว
โอ้โหว้าวเข้าไปดูดี
เราจะไปเอาน้องวัวมาเลี้ยงดีปะ
เอาเลยเอาเลย
ช่วงนี้สัตว์ยิ่งเกิดยากอยู่ด้วยเนาะอ๋อจะไปทางนี้ดีกว่านะทางทางจะใกล้ที่สุดแล้วล่ะ
โอ้โหแต่ว่าเราจะเอาน้องวัวกลับมายังไงเนี่ยมันไกลเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะเอาใส่เรือเหมือนเดิมไง
อ่ะจริงนี่จะรอดไหมเนี่ย
อันน่ามันต้องรอดอยู่แล้วเอาใส่เรือนะ
ไม่น่ารอดนะพี่เคนว่านะ
<laughs> เดี๋ยวเขาพายเอง โอเคเราจะเริ่มจากตรงนี้ดีกว่าเนาะค่อยๆไปนะไปอย่างมั่นคง <laughs> เฮ้ยจะข้ามอีกแล้วอ่ะถึงแล้วกอเห็ดของเรา
เย้ชโย ว้าวมีน้องวัวตั้งสองตัวแน่
มีน้องวัวแดงด้วยนะ เอ้ยนี่ไง magic block มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแย่แล้วแต่จะมืดแล้วอ้อมไม่ทันแล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปนอนแล้วค่อยเอาเรือมารับน้องวัวเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าเขาอยากได้สมบัติก่อนอ่ะมีปะเนี่ย
ไหนต้องมีดิเขาชอบซ่อนไว้ข้างล่างนะ
มีจริงปะไหนดูดิ
มีป่ะมีป่ะ
ยังยังยังไม่เจอเลย
ขุดให้ล่วงมาเลยอ้อมล่วงมาทั้งคนทั้งของเลย
<laughs> พี่เคนมันข้ามแล้วว่ะ
อ้าเกาะนี้เกลือ
เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันรอเช้าก่อนตอนนี้ก็มาทุบบล็อกไปก่อนเนาะเป็นบล็อกเห็ดนะ
โอ้โห <laughs> มีแต่เห็ดจริงๆด้วย
<laughs>
อู้ว้าวมาแล้วเกาะใหม่
เฮ้ยเกาะใหม่ spawn แล้วว่ะมันคือเกาะอะไรอ่ะ
ไปดูดีอยู่ไหนอะ
อีหยังวะไปดูดิ
โอ้ยเกาะเราเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าลืมกลับมาเอาวัวด้วยนะ
หาไงอ้อมเกาะฝั่งนู้นน่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช่นรกปะเนี่ย
ไหนไหนไหน
นู่นไงข้างหน้าไงข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยมานอนก่อนมานอนก่อนพี่เคนนอนเอาแรงก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย
เฮ้ย
เราเข้าเดอะซอมบี้มา
นอนพักเอาแรงก่อนนะ
ยาฮู
โอ้กว่าจะได้นอน
<laughs>
แล้วก็นอนแค่แป๊บเดียวเองนะ
เดินทางไกลน่าดูเลยเนี่ย
<laughs> รู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลยเนี่ยนี่เรานอนแล้วเหรอ
น่าดิ ไม่ <laughs> ทันไหนง่วงเลยเนาะ
โอเคเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะเฮ้ยพี่เคนเริ่มหิวยังอ่ะ
หิวดิเนี่ยกินแต่แตงโมจนหน้าเป็นแตงโมเนี่ย
เอ้ยอยากกินซุปเปล่า
อ่าจะไปจับวัวเหรอ
ใช่ไปเปล่า
ไปเลยไปเลยอุ้ยว่าแต่ว่ามันสูงมากเลยนะอ้อมเราจะรอดไหมเนี่ย
เออใช่เอาเชือกไปด้วยนะ
ดีไม่ดีนะเราสไลเดอร์ลงมาทั้งวัวทั้งคนเลยนะ
อาจุยพี่เคนมันเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ
ฮะ อ้าโอ้ไม
อีกตัว่นึงมันดิ่งพระสุธาลงไปแล้วอ่ะ
โอ้น่าจงจ่าน้องวัวจุงเบยโอ้ยเหลือตัวเดียวเอง
<laughs> ไม่เป็นไรนะ <laughs> ตัวเดียวก็ยังดีดีกว่าไม่มีเลยนะ
เฮ้ยก็ยังดีที่ยังเหลือตัวเดียวอ้อมอย่าสไลเดอร์ลงไป
ขอบอกว่าจะพยายามนะ
ให้พี่เคนขับแทนดีไหมเนี่ยอ้อมจะไหวเหรอ
เออพี่เคนขับยังไม่น่าไว้ใจเลยลงไปทั้งคู่เลย้อ่ะ
<laughs> โอ ดูถูกก็เนี่ยดูถูก
<laughs> ดูถูกยังไม่ดูผิดหรอก
ชีมาเลยมาเลย
ถ้าพี่เคนไทยนะลงไปทั้งคู่เลยอะ
ตรงมาเลยตรงมาเลยน่าจะซ้อนสามได้นะจะได้พาอ้อมลงไปด้วย
โอ้ยฟังแค่สองก็พอแล้วเรือลำแค่นี้เอง
มามาเร็วมาเร็วมาเร็วมาโอเคโอเค
เอ้ย เราจะลงทางลัดกันปะ
<laughs> เฮ้ยทางไหนอะทางนี้เลยใช่ไหมลงข้างๆนี้เลยเนาะ
ลงทางอากาศเนี่ย
<laughs> ไปเร็วเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
น้องวัวบอกว่าไอ้เจ้ามนุษย์พวกนี้นี่อาจจะไม่ขำเลยนะ
โอ้ดูดิสิ่งกีดขวางเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ติดติดระวังนะระวังนะ
น้องวัวบอกว่าน้องวัวไม่หนุกเลยนะ
<laughs> เฮ้ยระทึกนี่ออกอะยิ่งกว่านั่งรถไฟเหาะตีลังกาอีกเนี่ย
น้องวัวไม่ถูกใจสิ่งนี้
<laughs>
โอเคค่อยๆไปนะค่อยๆกระดึบกระดึบไป
มาเลยมาเลยตรงมาตรงมาโอเค
ดีมากลูกน้องช่วยต่อทางหน่อย
เลี้ยวนะเลี้ยวนะ
เอ้ยเลี้ยวแล้วพวงมาลัยด
อุ้ย เสียวเวอร์มาลงมาเลย
ี เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยกระแทกโอ้โหกระทบกระแทก
<laughs> ไหวไหมอ้อมอุ้ยน้องวัวจะตายไหมเนี่ยตายคาเรือเลยนะ
เอ้ยเลือดมันเยอะอยู่มันยังไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
โอ้ไม่
มันถึกอยู่มันถึกอยู่
โอ้ยเสียวจัง เฮ้ยปรากฏไปถึงข้อแล้วตายพอดีนะ
อันน่ามันถึงอยู่แล้วเนี่ยใกล้ถึงอยู่แล้วเห็นปะ
มาเลยมาเลยมาเลย
กำลังไปใจเย็นๆค่อยๆไปนะพี่เคนไปรอรับเปิดประตูรั้วไว้เลย
โอเคโอเคแหมมั่นใจอะว่าจะมาถึงเนี่ยดีไม่ดีล่วงตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมันต้องถึงดิโอ้ยมันเลี้ยวหักศอกนิดเดียวเอง
สำหรับเลี้ยวเลย เราก็ล่วงเลย
ยังยังเอ
<laughs>
อทำไมมันเริ่มเซ
น้ำเสร็จลงงัง
เอ้ยอย่าเบี้ยวดิอย่าเบี้ยวโอเคเริ่มตรงละใกล้ถึงแล้วพี่เคนถึงแล้ว
มาเลยมาเลย โอเคฮ่าโล่งแล้วมาถึงตรงนี้ก็ปลอดภัยแล้วเนาะ
ใช่มาถึงแล้วล่ะ
เย้ชโย
เฮ้ยได้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะ
<laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทุบให้หน่อยดิ
โอเคโอเคเข้าคันนี้เนาะ
นี่ไงถึงแล้วพี่เคนอยู่ในคอกนี้ก่อนนะ
โอเคอ้อมก็อยู่ในนั้นไม่ต้องออกมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิถ้าเขาอยู่ใครจะเล่นอ่ะ
อ่ะพี่เคนโซโล่เองก็เห็นหน้าเหมือนกันนี่นะ
อ่ะจริงเหรอว่าจะรอด
<laughs> เย้ในสุดแล้วก็มีวัวกินแล้ว
เอ้ยมีซุปกินต่างหากเล่า
<laughs>
เราจะไม่กินวัวเราจะกินซุปมันเดี๋ยวกันนะเขาจะทำชามไหมพี่เคนกันเดี๋ยวกันแป๊บนึงโอเคเราไปรีดซุปวัวกินกันดีกว่านี่ไงซุปเห็ดน้อยอะซุปเห็ดพี่เคนช่วงนี้แบบว่าเราแบบว่ากินผักกันเยอะใช่ปะ
ใช่แล้วอุ้ยไหนลองสิขอกินมั่งดิ
อ่ะเอาปะ
อุ้ยแซ่บเวอร์ หวานปาก
อ่ะหิวแล้วเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยไม่เอาอะจะเอา diamond นะอ
อันูน่าใส่ไปก่อนนะมันอุตส่าห์ enchant มาให้เลยนะ
ใจร้ายจุงเบย
เราไปเกาะต่อไปกันดีปะ
อ่ามาทางเกาะนี่เองว้าวไม่ได้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอ้ย พี่เคนน้องหมูน้องหมูเกิด
นี่เอาไปอีกป่ะ
แต่ว่าที่เกาะเรามีแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีอาหารขยายพันธุ์น้องหมูเลยอะ
ยังไม่ได้แครอทสักทีนะเนี่ย
ยังไม่ได้เลยไม่เป็นไรเราไปเกาะอื่นก่อนเรายังมีความหวังอยู่นะว่าเกาะต่อไปจะมีของที่เราต้องการนะ
ไปเลยไปเลย
โอเคถึงแล้วอีกเกาะหนึ่ง
เย้ชโย
โอ้โหมีแต่ลาวาเฮ้ยมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยนี่นะ
ไหนดูดิมีอะไรบ้างอ่ะโอ้ยอ้าร้อนร้อนร้อนออกมา
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมีลาวาอยู่
โอ้ยก่อนนี้พี่เคไม่น่าจะรอดเนี่ยท่าทาง
เฮ้ยพี่เคน netherite scrap
หาจริงดิ
เอ้ยได้มาตั้งสองอันน่ะ
เอ้ยจะมาเป็น scrap เหรอ
ใช่
โอ้ก็ยังใช้ไม่ได้ดิ
เอ้ยยังดีกว่าไม่มีให้เลยนะขอบอกว่ามันเป็นของหายากของ rare มากๆเลยนะ
โอ้ยเล่นมาจนป่านนี้เพิ่งได้เนี่ย
ใน Survival ของจริงอ่ะเรายังหากันไม่เจอเลย
น่าดิ แล้วก่อนนี้อะไรของมันเนี่ยโล่งเฉียบพื้นเนี่ย
อันน่าเดี๋ยวเขาปิดลาวาให้ มันจะได้ทุบบล็อก magic ง่ายๆ เอาละนะ เราจะทุบต่อแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
เพราะว่าเราต้องการไปเกาะใหม่กันต่อ เอาเลย โอเค ทุบก่อนนะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ มันให้ Nether brick มาทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอ้อมไม่แน่นะมันอาจจะ drop scrap ก็ได้นะ
ให้มันเป็นเสาเลยดูดิ
ลองดูดิ scrap ได้ไหม
เอ้ย ถ้ามัน drop ก็ง่ายเกินไปเป้า
เฮ้ยต้องทุบเยอะๆก็ได้นะอุ้ยกล่องใหม่มาแล้ว
เฮ้ย เกาะฮันนี่ เกาะน้ำผึ้ง
โอ้ว้าวเหมาะสำหรับเราสองคนเลยเนี่ยหวานเจี๊ยบ
ใช่แล้วเพราะว่าเราชอบกินน้ำผึ้งเออไม่ใช่ เดี๋ยวเบาหวานกิน
<laughs> มาหวานขึ้นนะเนี่ย
<laughs> เอ้ย ขอบอกว่าเราชอบผึ้งต่างหากเล่า
ไปดูดิไปดูดิจะมีผึ้งไหมนะ
ไปไปแล้วไปดูก่อน มันต้องมีอยู่แล้ว เกาะน้ำผึ้งเนี่ยมันก็ต้องมีผึ้งดิ
โอ้โหผึ้งเต็มเลยอ้าวมีตัวหนึ่ง
อ๋อเพียบเลยพี่เคน
<laughs> เฮ้ย
มีทั้งรวงผึ้งแล้วก็รังผึ้ง
นึกว่าเขาจะมีเยอะเนี่ย
เอ้ยมีเยอะดิ บ้านมีตั้งหลายตัวน่ะ โอ้มีเยลลี่ผึ้งด้วยไหนดูดิ โอ้ของแถมเพียบเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันลงยากเดี๋ยวเขาต่อทางลงดีกว่าพี่เคนแล้วก็ต่อทางไปที่บ้านเราดีปะก็เดี๋ยวเราต่อทางไปดีกว่าเนาะเคนจะเริ่มจากตรงนี้ดีกว่านะค่อยๆลงไปเย้ย
เฮ้ยระวังนะอ้อมโอ้ยเสียว
<laughs> ได้แล้วได้แล้วแป๊บนึงอ๋อบ้านเราอยู่ตรงนู้นใช่ปะโอเคเดี๋ยวเขาจะต่อทางไปตรงนู้นนิดนึงนะรอแป๊บนึงนะพี่เคน
เอาเลยเอาเลย
โอเคตอนนี้ถึงแล้วใช่ปะอ่ะ
เอาเลยเย้เราจะเอาผึ้งกลับทางนี้กันเนาะ
เราทำทางต่อละเราก็จะไปจับน้องผึ้งนะคะมาเก็บไว้สักสองสามตัวดีกว่าเนาะกันเหนียวนะโอเคพี่เคนเอาเชือกจับเลย
เอามาแล้วเย้
โอเค
มาแล้วหนึ่งตัวของพี่เคนตัวเล็กนะเผื่อโตเผื่อโต
เดี๋ยวเขาจับมั่ง มาได้แล้วมาน้องผึ้งมาอยู่บ้านพี่ชั่วคราวก่อนนะ
มาเลยมาเลยเอามาคู่หนึ่งก็พอนะ
อืมนั่นน่ะดิเอาแค่คู่เดียวก็พอปะเอามาขยายพันธุ์ทีหลังก็ได้นะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาเข้าออกรังนี่แหละเมื่อกี้ออกมากันเต็มเลย
เราจะผูกไว้ก่อนนะกันเหนียวนะเผื่อว่าน้องผึ้งจะหายไปหมดนะ
เดี๋ยวไปดูดิเกาะคุณผึ้งเขามีอะไรบ้างนะ
เราไปดูดิว่าเขามีสมบัติให้หรือเปล่าโหรังผึ้งเต็มไปหมดเลย
แล้วกล่องอยู่ไหนเนี่ยมีกล่องไหม
มันอยู่ใต้ดินนี่ไงเขาเจอแล้ว
โอ้ว้าวจำจุง
เฮ้ยมีน้ำผึ้งจริงๆด้วยอ่ะ
ชโย
โอ้ glowstone ก็มีเฮ้ยพี่เคมีน้ำผึ้งไว้แก้พิษแล้วอ่ะ
อ่าเยี่ยมเลยอ่ะว้าวเอามาฝากด้วยนะ
เฮ้ยเออเดี๋ยวเอาไปฝากโอเคเราเก็บไปให้หมดเลยเนาะโอ้ดอกไม้เยอะดีนะเนี่ยเดี๋ยวจะปักไว้แถวนี้ก่อนดีกว่านะ
มาเดี๋ยวเวลามาเคาะบล็อกกันแล้วดูดี
นี่ไง magic block โอ้เป็น magic block ผึ้งนะเนี่ยโอเคทุบไปก่อนนะโอ้พี่เคนมันได้พวกแบบว่าเกี่ยวกับผึ้งหมดเลยอะ
โอ้ว้าวสุดยอด
เฮ้ยมีแคมป์ไฟด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> เอาไว้เก็บของจากผึ้งนะ
<laughs> อะไรเนี่ย
ว่าแต่ว่ามาตรงนี้จะมีประโยชน์อะไรเนี่ย ซะงั้นน่ะ
<laughs> เอามันเป็นของเก๋ๆไงเฮ้ยมีรังผึ้งให้ด้วยรังผึ้งเทียมอ่ะ
เย้ชโย
โอ้ดีจังเลยอ่ะถ้ามี silk touch ดีดิ
อุ้ยกล่องใหม่มาแล้ว
เฮ้ยเกาะ End Island
ฮะกล่องใหม่กล่องใหม่
เป็นเกาะ The End พี่เคน
โอ้โหเราจบชีวิตกันที่นี่ใช่ไหมเนี่ยเข้าไปแล้ว Ender Dragon จะออกมาไหมเนี่ย
เฮ้ย เขาบอกว่ามันมีเกาะเยอะมากกว่านี้นะอันนี้ยังไม่ใช่จุดจบนะ
อ่าเพราะว่าเราเพิ่งขึ้นเกมเองเนาะ
แต่ว่าทำไมมันถึงให้เกาะ The End มาก่อนก็ไม่รู้ดิ
เฮ้ยข้าจะอยากให้เราไปหาสมบัติข้างในก็ได้นะโอ้ว้าวเดี๋ยวดูดิมีอะไรบ้างนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอต่อทางก่อนนะ
โอ้ว้าวดูดิป้อมปราการสูงเวอร์
อ๋อ นี่ไงบล็อก magic The End
ว่าแต่ไม่มีกล่องไหม
อืมแป๊บนึงนะ อยู่ข้างล่างก่อน เฮ้ยพี่เคนมีกล่องอยู่ข้างล่าง
หาจริงดิ
โหมีปีกด้วย ปีกจะพังแล้วด้วย
อาจี ยังไม่ทันใช้เลยเนี่ยมือสองมาเนี่ยมือสิบแล้วเนี่ย
โหมียา enchant ด้วยพี่เคนมีหลอดไฟด้วย มี ender pearl ด้วยนะ
ว้า ว
แล้วก็มีอัญมณีด้วยพี่เคนพวก emerald อ่ะ
โอ้ไม่นึกเลยนะจอยนี่จะคุ้มขนาดนี้
มันก็พอได้อยู่นะ เฮ้ยแต่เขาอยากได้เกาะชาวบ้านน่ะไหนลองใส่ดูดิ
เอ๊ะเอามาข้างบนมันจะมีอะไรอีกป่ะน่ะ
ลองขึ้นไปดูดีปะ
ไหนไปดูดิไปดูดิแล้วก็บินลงมาเลยนะแล้วก็ลงมาเลยนะ
เฮ้ยมันดำดิ่งเลยนะน่ะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อนนะข้างบนมีอะไรเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอาจจะมีมหาสมบัติก็ได้นะ
เฮ้ยเราต้องไปเกาะต่อไปอีกนะ อ๋อไม่มีอะไรมีแค่แบบว่าพวกคบไฟอ่ะ
อ่ะเก๋ๆเนี่ย
จำลองโลกมังกรไง แบบว่าเป็นพวกจำลองเสาไฟอะนะ เดี๋ยวเราก็จะทุบบล็อกต่อ อ๋อพี่เคน obsidian
โอ้ยปีไหนจะพังอะเนี่ย <laughs> มาบ่อยด้วย
ไอเดียเนี่ย pickaxe เพชรอ่ะ
โอ้ไม่
อ๋อ ยาวๆไปเลยเนี่ย
ทุบก่อนทุบก่อนโอ้ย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 
ทุบกันจนเมื่อยนิ้วนิ้วลั่นเลยนะเนี่ย
ไม่ยอมแตกก็ทีอ้อม
Two hours later.
อ้ายนิ้วจะล็อกอยู่แล้ว
อ่ะ Enderman มาอ้อมเต็มเลย
ใจเย็นๆอย่าไปมองตามมัน
โอ้ไม่
<laughs> เดี๋ยวมันมองหน้ามันมันถามว่ามองหน้าหาเรื่องเหรอ
โอ้มาตีกระบาลเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเขาทุบไปก่อนจนกว่าเกาะใหม่จะ spawn นะ
รีบทุบเร็วอ้อมรีบทุบเร็วรีบทุบรีบไป
ขอให้มาช่วยกันทุบดิเฮ้ยเกาะใหม่ spawn แล้ว
โอ้ยก็มันเหนียวขนาดนี้ หากองไหมหรอ
เป็นเกาะ redstone
โอ้ยได้เวลาลาโลกแล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อ้อมระวังอุ้ยงานงอกแล้ว
เอ้ยสู้มันสู้มันบวกเลยบวกเลย
เฮ้ยมาแล้วนี่นะนี่นี่ตีด้วย pickaxe เลย
<laughs> เอ้ยอีกตัวหนึ่งพร้อมบวกพร้อมบวก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เขายังไม่มาตีก็ไปหาเรื่องเขาเนี่ย
พร้อมมีเรื่อง
โอ้ยดาบแรงสักอย่างใช่ไหม
ใช่แล้วดาบ enchant มาแล้วนี่นะ
ชิอยากได้บ้างจุง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เขาใส่แท้งพี่เคแล้วเขาจะเป็นต้องมีของ
<laughs> กลับบ้านกันดีกว่าเย้เรารอดตายแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านแป๊บนึงดีกว่าเนาะเอาเรามาถึงเกาะที่บ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรานอนพักแป๊บนึงนะ
อ่านอนแป๊บอ่าสบายจุงกำลังเมื่อยเลย
เออน้องพึ่งอยู่บนหัว
<laughs> โอ้ยนั่นไงเกาะนู้นเหรออ้อมโอ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าตาแปลกๆอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเกาะ redstone
ฮะเฮ้ยอ้อมดูดิมี ที เอ็น ที ด้วย
เฮ้ยมันเป็นเกาะกับดักพี่เคน
โอ้ไม่แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
มันต้องมีสมบัติอยู่ข้างบนอีกแน่ๆเลยเกาะใหม่เนี่ย
เฮ้ย ก่อนขึ้นไปก่อนเนี้ยถอดของออกดีไหมเนี่ย
อืมไปเถอะน่า
อ่าถ้าจะเป็นยังไงนะเรามาลุ้นกันคลิปหน้าเนาะ
ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด Magic Block เกาะลอยฟ้าใน อี พี ที่ สี่ ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบ Skyblock แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย